เหมือนโดนปลอมเฟซบุ๊กครับผม
ครับ ใช่ครับผมโดนปลอมเฟซบุ๊กก็มีแฟนคลับส่งมาให้ครับผมว่ามีเฟซบุ๊กปลอมซึ่งผมเป็นคนไม่เล่นเฟซบุ๊กอยู่แล้วนะครับก็เลยแบบว่าเล่น
ค่ะ
Instagram อย่างเดียวก็เลยลง Instagram ให้ทุกคนได้รู้ว่าอันนั้นไม่ใช่เราตัวจริงนะครับ
พอเห็นแล้วตกใจไหมคะพี่อ๋อม
ตกใจครับแล้วผมก็เชื่อว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวที่ทำด้วยมีหลายคนแล้วก็มีนักแสดงหลายๆท่านที่โดนด้วยนะครับก็อยากจะเตือนให้แฟนๆระวังไว้เพราะว่าเขาคุยเนี่ยเขาแอบอ้างเป็นเราซึ่งจุดประสงค์ไม่ดีแน่นอนนะครับผมอยากให้ดูแลกัน
อืม อืม
ได้มีโอกาสเข้าไปเช็คไหมครับว่ามีกี่
เยอะๆครับ
account ที่เป็นชื่อเรา
ไม่มีเลยครับเพราะว่าผมหนึ่งผมไม่เล่นด้วยผมเลยไม่ทราบนะครับแต่ว่ามีคนบอกว่ามีหลาย
ค่ะ
account เหมือนกันครับผม
เนื้อหาที่เขา พูดถึงใน Facebook ที่เป็น
เป็นเรื่องเป็นราวเลยครับเท่าที่เห็นนะครับที่โพสต์ใน Instagram ครับก็เหมือนกับว่าเขาไปเจอกันแล้วก็ไปร้านของกันด้วยมี
ค่ะ
กันมาเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เห็นแล้วก็ตกใจแล้วก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรอะครับ
อืมเรามีพูดคุยหรือว่าอธิบายกับพี่กันหรือยังคะหลังจากเกิดเรื่องนี้
ยังเลยครับยังเลยครับยังไม่ได้พูดเลยครับ
ส่วนตัวพี่อ๋อมจะเอาเรื่องถึงไหนไหมครับแจ้งความหรือว่าอะไรยังไง
คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าคือเท่าที่ผมได้ประกาศเตือนไปแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีวิจารณญาณในการลองเล่นเฟซบุ๊กหรือว่าโปรแกรมอะไรหลายๆอย่างนะครับก็ลองดูว่าเพราะสมัยนี้ผมว่าอันตรายมากนะครับยิ่งถ้าเกิดเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยโดนแบบนี้มันก็น่ากลัวอยู่อะครับ
ค่ะหลังจาก
แล้ว หวั่นไหมว่าคนจะไปทำในทางไม่ดีพี่ออกมาอย่างนี้
หมายถึงว่าคนที่เขาแอบอ้างใช่ไหมครับผมว่ามันต้องมีอะไรที่มันไม่ดีแน่นอนครับผมไม่งั้นเขาไม่ทำแบบนี้หรอกครับ
เออเขาจะ
อืมตั้ง
พี่อ๋อมไม่ดำเนินคดีแบบนี้แบบเขาจะแบบเข็ดหลาบหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือของผมเนี่ยผมยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันแต่ว่านี่เป็นครั้งแรกก็แบบเตือนๆไว้ก่อนแล้วคือผมที่ผมห่วงจริงๆคือห่วงแฟนๆมากกว่านะครับตัวคนทำเนี่ยผมไม่ได้สนใจอะไรแต่ว่าแฟนๆที่ไปคุยไปติดต่อกับเขาเนี่ยมันจะเกิดอันตรายได้อะครับ
ค่ะ หลังจากที่มีเฟซ
มีแฟนๆที่เขาได้มีแฟนๆของเราได้พูดได้ติดต่อเขาบ้างไหมครับหมายถึงว่าแบบโดนหลอก
เขายังเล่นอยู่ไหม
อันนี้
ให้คุยอะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ผมไม่ทราบเลยครับไม่รู้จักแต่แฟนๆก็ส่งมาให้ไงก็เลยลงโพสต์ไปเลยให้คนที่ทั้งติดตามและไม่ติดตามเนี่ยได้เห็นไปเลยอะครับ
ค่ะหลังจากมีเฟซบุ๊กปลอมนี้มีเหตุการณ์ไหนที่แบบทำให้เราแบบมีผลกระทบต่องานหรืออะไรแบบนี้ไหมคะพี่อ๋อม
ของผมตอนนี้ยังครับยังครับยังไม่มีอะไรครับแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นได้พี่เพราะว่าเขาปลอมแอบอ้างเป็นตัวเราใช่ไหมครับมันก็อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
กลัวอย่างอื่นไหมพี่อ๋อมเดี๋ยวจะมีไอจีปลอมอะไรอย่างนี้ตามมาไหมฮะ
เออนู่นความนู่นนี่เปล่า
จริงๆไอจีปลอมผมว่ามันก็น่าจะมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราก็บอกแล้วผมว่าไอจีเนี่ยดูไม่ยากว่าตัวจริงหรือตัวปลอมเพราะว่าเราใช้ชีวิตว่าทำอะไรบ้างอยู่แล้วอะครับ
ส่วนตัวเราซีเรียสกับเรื่องแบบพวกโซเชียลปลอมตัวเราเยอะมาก
ซีเรียสไหมเหรอครับอย่างที่บอกคือผมเป็นห่วงแฟนๆมากกว่าเป็นห่วงคนที่เขาติดต่อด้วยคนที่เขาได้เสพไปว่ามันเป็นตัวเราอย่างเงี้ยบางคนเขาเชื่อไปแล้วนะครับแล้วทำให้เราเสื่อมเสียอย่างเงี้ยมันก็มีผลกับตัวเราเหมือนกันนะครับ
ถ้าเขาอ้างแบบถึงขั้นหนักๆอะไรเงี้ยพี่ออม
ใช่ครับอันนี้มันก็มีผลกับเราเหมือนกันอันนี้ก็น่ากลัวครับ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คิดที่จะแบบใช้
ไม่ได้คิดว่า ดำเนินเรื่อง
ดำเนินการอะไรเป็นพิเศษ
ก็ยังไม่ขนาดนั้นครับผมใช่ครับ
ค่ะล่าสุดเนาะเหมือนไปมีแฟนคลับจีนไปจีนมาเพื่อพี่อ๋อมหรือว่ายังไง
กำลังจะไปครับผมอันนี้เดือนหน้ามีเป็น meeting ที่เซี่ยงไฮ้ครับใช่ครับ
ค่ะ
เป็น meeting ยังไงอะ
เป็น meeting
เป็น meeting
ครับผม
อะไร
คืออันนี้เป็นแฟนคลับที่เมืองจีนเขาจัดให้นะครับแล้วก็รวบรวมกันนะครับก็มีไปปีที่แล้วก็ไปมาไปอู่ฮั่นมาแล้วปีหนึ่งปีนี้ก็มีอีกนะครับ
มีแอบเช็คไหมครับว่าปริมาณแฟนคลับจะเยอะมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า
เยอะมากขึ้นไหม เชื่อว่าน่าจะมากขึ้นเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจำกัดคนนะครับอันนี้ก็อาจจะขยายมากขึ้นแล้วก็มีแฟนคลับที่ไทยบางส่วนก็ไปร่วมด้วยนะครับ
เรามีกิจกรรมหรือว่าเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรไปให้แฟนคลับทาง
อา
กิจกรรมเหรอครับก็น่าจะเป็น
นู้นไหมคะ
เล่นเกมร้องเพลงแล้วก็ทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรหวือหวามากครับแค่แบบพบปะ meeting กันเจอกันปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือสิ่งที่ดี
อันนี้ไปนานไหมพี่อ๋อมกี่วันครับ
วันเดียวครับงานมีวันเดียวครับแต่ว่าไปก็อาจจะ2วันประมาณต้นเดือนพฤศจิกาครับ
ค่ะ
เดือนหน้าครับ
ในฐานจริงๆตอนนี้ฐานแฟนคลับของเราที่ประเทศจีนมีเพิ่มมากขึ้นเยอะไหมครับ
อืม
ผมเท่าที่ผมเห็นก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันมีละครไป on air เนี่ยตอนนี้มันมีช่อง CCTV ซึ่งเป็นช่องของเขาซึ่งเมื่อก่อนจะดูผ่านเน็ตเอาแต่ว่าตอนนี้มันมีดูผ่านทีวีแล้วด้วยนะครับก็คือสิ่งที่ดีเราจะได้ขยายแผ่วงกว้างได้มากขึ้นนะครับ
อืม อืม
จริงๆแอบลุ้นเรื่อง
อืม
Go Inter ที่แบบว่าจะมีใครติดต่อจ้างร่วมงานที่นู่นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีโอกาสผมยินดีนะครับผมอยากหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆอยู่แล้วได้เรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ถ้ามีช่วงเวลาหรือคิวที่เหมาะสมก็อยากลองอะไรใหม่ๆดูครับ
อา ที่ผ่านมามีติดต่อเข้ามาบ้างไหมครับเรื่องงานที่นู่น
อืม
ติดต่อมาบ้างไหมเหรอครับ ถ้าไปที่นู่นเลยยังไม่มีนะครับแต่ว่ามาร่วมงานกับนักแสดงจีนที่เนี่ยมีบ้างหนังที่ทุกคนได้ทราบกันอย่างที่พี่ๆทราบ
อืม ค่ะอย่างเรื่องภาษาอะไรอย่างงี้เป็นอุปสรรคไหมคะพี่อ๋อม
อุปสรรคไหมเหรอครับก็ เป็นอุปสรรคส่วนหนึ่งครับผมเพราะว่าสื่อสารภาษาจีนผมก็ไม่ได้ ไม่เรียกได้ว่าไม่เป็นเลยนะครับก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้ล่ามบ้างครับผม
อืมๆ อืมๆเรามีแบบว่าจะไปศึกษาแบบจริงจังเป็นคอร์สอะไรแบบนี้เลย
จะได้ไปอะไรอย่างเงี้ย
อยากอยู่ครับอยากอยู่ว่าเพราะว่าอยากพูดภาษาที่เราไปประเทศเขาแล้วเราก็อยากจะพูดภาษาเขาได้แต่ว่าเวลาไปทีนึงเนี่ยก็เรียนรู้สั้นๆครับเพราะว่าคือเรียนรู้ได้จำได้แต่ว่าพอกลับมามันก็ลืมอยู่แล้วต้องเรียนแบบจริงจังอะครับ
ไหมคะ อืม
ถ้ามีโอกาสก็อยากลองดูครับ
อืม